สวัสดีครับวันนี้ก็มีข่าวที่ ยังไม่เป็นทางการนะครับผมแหมหนาหูกันช่วงประมาณบ่ายๆของวันนี้เลยนะครับผมเป็นข่าวเกี่ยวกับโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนนะครับมีข่าวว่าจะมาคุมทัพการท่าเรือ FC นะครับแหมจะมาคุมทัพแทนทางโค้ชอู๊ด สราวุฒิ ตรีพันธ์นะครับมีข่าวก็ไม่เป็นทางการเหมือนกันครับว่าโค้ชอู๊ดจะลาออกนะครับแล้วก็เอาโค้ชโอ่งมาคุมทัพสิงห์เจ้าท่าแทนนะครับผมก็ก่อนหน้านี้นะครับโค้ชโอ่งก็ได้คุม บีจี ปทุมครับตั้งแต่ไทยลีก 2 เป็นแชมป์แล้วก็มาต่อด้วยไทยลีก 1 แล้วก็เป็นแชมป์เหมือนกันนะครับแล้วก็คุมจนได้ไป AFC Champions League นะครับผมแล้วก็ทางผู้บริหารของสโมสรนะครับก็ได้เปลี่ยนโค้ชนะครับของ BG จากโค้ชโอ่งมาเป็นโอเรดิโอพิตมาแทนนะครับมาคุมทีม BG ไปลุย ACL แล้วก็ปรับเปลี่ยนเอาโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนไปคุมทางทีมราชประชา FC นะครับผมทีมแบบว่าโอ้โหเป็นทีมสโมสรเก่าแก่ของไทยเลยนะครับราชประชานะครับผมสมัยก่อนตอนนี้ก็ปรับมาเปลี่ยนเป็นทีมราชประชา FC นะครับก็เอาโค้ชโอ่งไปคุมแทนนะอยู่ไทยลีก 2 แล้วตอนนี้ทางโค้ชโอ่งก็ได้เรียนโค้ชด้วยนะครับผมที่อ่านข้อมูลมาก็เป็นหลักสูตร AFC A Certificate Coaching Course นะครับผมในปี 64 นะครับก็คือปีนี้นะเป็นของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับผมคอร์สนี้นะครับก็ต้องมาดูกันต่อว่าทางโค้ชโอ่งจะได้คุมทางการท่าเรือจริงหรือไม่นะครับแล้วโค้ชอู๊ดก็จะลาทัพสิงห์เจ้าท่าจริงหรือเปล่านะครับผมตอนนี้ก็ยังเป็นข่าวที่แบบยังเป็นข่าวลือกันอยู่นะครับก็ยังไม่ได้ยืนยันอะไรนะครับผมก็เป็นข่าวที่เหมือนไปรู้ๆกันมาก็พูดต่อๆกันมานะครับแต่ถ้าเป็นจริงก็ต้องมาดูกันอีกทีครับว่าการปรับเปลี่ยนจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมและคลิปนี้ขอบคุณที่ดูครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะผมว่าจริงหรือไม่จริงนะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ